บันทึก EPOPARIS วันที่ ยี่สิบหก เราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่ถึงวันพรุ่งนี้หรือเปล่า แต่เรารู้ว่าเราจะอยู่ไปกับวันนี้อย่างมีความสุข ระหว่างนั่งรถไปกับพี่ท่านหนึ่ง จู่ๆ แกก็ถามผมขึ้นมาว่า เคยอยากรู้ไหมว่าวันสุดท้ายของชีวิตจะเป็นยังไง แกพูดไป แกก็ทำท่างัวเงียไป เมื่อคืนคงดื่มหนัก กลิ่นยังโชยๆอยู่เลย ได้ยินคำถามแบบนี้ ในสถานการณ์แบบนี้ ถ้าเป็นคุณ คุณจะคิดยังไง เอาละมึง แกเป็นคนขับด้วยสิ หลับไม่ลงเลยผม รู้ครับ ผมรู้แล้วว่าวันสุดท้ายของผมคือวันนี้ ว่าเข้าไปนั่น ผมตอบนะน่ะ แกนิ่งไป เอาละสิ ผมก็พูดต่อครับ ว่า เพราะเราไม่รู้ว่าหรอกว่าเราจะอยู่ถึงวันพรุ่งนี้หรือเปล่า แต่เรารู้ว่าเราจะอยู่ไปกับวันนี้อย่างมีความสุข รู้สึกเป็นปรัชญาขึ้นมาหน่อย แกเงียบไปอึดใจนึง ก่อนจะได้เอ่ยว่า ไม่ธรรมดาว่ะ <laughs> แกบอกว่าผมไม่ธรรมดา แต่ว่าแกขำแปลกๆแฮะ ตลอดทาง ผมว่าจะหลับก็หลับไม่ลง เป็นคุณคุณจะหลับลงไหมเล่า ปฏิโท แต่ผมว่ามันก็จริงนะ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะอยู่ถึงวันพรุ่งนี้หรือเปล่า แต่เรารู้ว่าเราจะอยู่ไปกับวันนี้อย่างมีความสุข และทำให้คนรอบข้างมีความสุขด้วย เคปะ?